ทางกรุงเทพผู้โดยสารจะได้ขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อน
พ่อมานะ
พ่อจะไปไหนรถจะออกแล้ว
พ่อจำเป็นต้องไป
พ่อกล้าตบเขาได้ไงอะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถที่นี้ต้องรอทางขบวนรถทางตอนหน้า 5 นาทีนะครับ
อย่าบอกนะ <laughs> เดี๋ยวเนี้ย มันดีเลย์บ่อยนะ
ตบคนละทีมึงกับกูเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
มันดีเลย์5 ทีไปรีบไปเร็ว
ว่างๆก็มาหาพ่อมั้งนะ
เออรีบไปอย่าโดดนะอันตราย
บี